สวยจังเลยดู อื้อฮือ
ใช่ อ่ะ อันนี้ roll bar ก็ใส่ให้นะคะ แล้วก็มีชุดครอบไฟท้ายนะคะ ก็ทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ฮะ
ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะค่ะเป็นแอล
เหรอฮะอ๋อครับ
อี ดี ส่องสว่างได้ไกล
อ๋อนี่ไงเบอร์โทรติดต่อนี่ไง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs>
อ่านี่เบอร์โทรติดต่อนะคะ แล้วรุ่นนี้ก็คือเป็นตรงรุ่นเลยนะคะ
อ่า
Sport เลยนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เรามีกล้องบันทึกนะคะ เอ้ยไม่ใช่กล้องบันทึกค่ะ กล้องถอยหลังนะคะ พี่แดง
อ๋อฮะฮะ
อยู่ที่โลโก้เลยโลโก้ฟอร์ดนะคะ ใหญ่มาก แล้วกล้องถอยหลังอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ
อืมสวย ครับ
เดี๋ยวแนนจะพาไปดูในตัวรถอีกทีนึงนะคะว่ากล้องถอยหลังเนี่ยแสดงภาพแบบไหนนะคะ
ครับ ครับครับ
ส่วนกล้องตัวนี้เป็นกล้องบันทึกนะคะ
อ๋อฮะฮะ
บันทึกหลังนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นกล้องถอยหลังนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะลาย Ranger นะคะ อันนี้คือแนนใส่เพิ่มให้
อ๋อเหรอครับ
ปกติแล้วคือจะเป็นตาปั๊มเฉยๆตาปั๊มซึ่งเป็นสีตัวรถนะคะ
อื ม
แต่อันนี้แนนใส่ตัวลายเรนเจอร์แบบนี้ให้ด้วย
ครับ อ๋อมันทำให้มันมีมิติขึ้นนะอืมใช่
ทำให้ดูใช่ทำให้ดูแบบว่าแตกต่างดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนไฟท้ายนะคะ เราย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะ ปกติไฟท้ายอยู่ด้านบนเนี่ย
อืมนี่เหรอ
ถ้าเราใช่ค่ะ ถ้าเราขนสัมภาระสูงๆเนี่ย
อืม
มันจะบดบังไฟท้าย
ไม่เห็น
แต่พอไฟท้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
ก็ชัดเจน
เราขนสัมภาระได้เลยนะคะสูงๆ
อืม
เขาก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
ที่สำคัญเลย เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพี่แดงทำ
อืม
อาชีพอะไรคะ
รับเหมาก่อสร้างประมาณนี้
รับ อ่ารับเหมานะคะ รับเหมาก็ออกรถได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เหมาะกับรับเหมายังไงเดี๋ยวแนนบอกให้ฟังนะคะ
ฮะฮะฮะ อืม
ปุ๊บพี่แดงแค่ปล่อยมือเลย
โอ
นี่
้
ปล่อยมือเลยนะคะอันนี้แนนใส่โช้คไว้ให้ด้วยนะคะ
โอ้โห อ๋อเป็นโช้คที่มัน
ใช่
slow เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใส่โช้คของ จี ที Pro ให้ด้วย โช้คแนนใส่ทั้ง
อ๋อนี่โช้ค
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งทั้งด้านกระโปรงหน้าแล้วก็กระบะท้ายใส่แบบนี้ให้เลย พี่แดงจะได้ไม่ต้องคอยเปิดคอยอะไรนะคะ
เออใช่บางทีก็เผลอตุ้มลงมา
ใช่ค่ะอันนี้คือแบบใช่
อันนี้ไม่ต้อง
และอีกอย่างนั้นก็มี torsion bar ให้ด้วย เด็กตัวนี้นะคะ คือ torsion bar เวลาที่เราเปิดปิดนะคะเนี่ยเบามากเลย
อ๋อ อืม
พี่แดงลองเปิดดู
โอ้โห
เบามากเลย
โอ้สะดวกมากเลยเฮ้ยแล้วมันจะทนไหมเนี่ย
ใช่ค่ะซึ่ง ทนค่ะทนมากๆเพราะว่าปกติเหล็กฟอร์ดตัวนี้นะคะ
เหรอ โอ้ เหรอ ครับ
หนักมากๆถ้าไม่มี
ใช่ครับ
torsion bar นะคะ หนักมากๆ แต่นี่คือแนนใส่ torsion bar ให้ แล้วก็ใส่ใส่โช้คให้ด้วยเนี่ยค่ะ
สะดวกฮะ
เปิดแบบนี้ได้เลย
อืม
จริง ๆ แล้วตัวนี้หนักมาก
ใช่ครับ
แนนต้องแบบแบกขึ้นแบกลงแต่เนี่ยคือแบบ
ครับ
สบายเลยนะคะ
อืม
มีทั้งโช้คแล้วก็มี torsion bar เลยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่
สะดวกอะสะดวก
ใช่ที่พี่แดงบอกว่าทำงานช่าง
อืม ครับ
ตรงนี้พี่แดงเห็นไหม
อ๋อ
มีเหมือนไม้บรรทัดเลยเนี่ยค่ะ
อืมสเกลเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
สามารถวัดตรงนี้ได้เลยใช่ค่ะสามารถ
วัดได้เลยฮะฮะฮะ
เอางานมาวางตรงนี้ทำตรงนี้ได้เลยนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นที่เกี่ยวสัมภาระอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ
ฮะ <laughs>
สองที่คือแบบเหมาะกับงานเลย
โอ้โหราย รายละเอียดแบบ รายละเอียดแบบโอ้ย
ชัดใช่ค่ะทุกทุกอย่างแบบคือพร้อมใช้งานเลยนะคะแล้วก็เหมาะกับงานช่างที่เรากำลังทำด้วยนะคะ
อืมเยอะ ฮะฮะเอา ครับ
เนี่ยค่ะมีไม้บรรทัดให้ด้วยมีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ฝากระบะก็ไม่ต้องแบบยกแบบ
อืม
อะไรนะคะ หนักเลย
หนักอืม
จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วมันหนักแต่เราอะใส่ torsion bar ให้ แล้วก็ใส่ทั้งโช้คให้ด้วยนะคะ
อืม
ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายมีมาให้อยู่แล้วนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็ยางอะไหล่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ออกไปไม่มียางอะไหล่นะคะ
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอเคค่ะ ยางอะไหล่ก็ครบนะคะส่วน